สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน RM Carpet จะมาแนะนำอาสนะพรมคอนคอร์ดค่ะ ก่อนที่เราจะทำอาสนะตัวนี้นะคะ พรมคอนคอร์ดเป็นพรมผืนใหญ่ค่ะ เป็นพรมทอนำเข้าจากอินโดนีเซีย ทอจากเส้นใยสังเคราะห์ ลายจะเป็นแนวสวยหรู เนื้อหนาค่ะ ตัวพรมคอนคอร์ดจะมีให้เลือกหลายสีนะคะ จะมีสีเขียวนะคะ สีเขียวก็จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ สีน้ำตาลเข้มค่ะ สีส้มค่ะ จะเป็นสีส้มโทนสว่างเลยนะคะ ส้มฟลูออเรสเซนต์นะคะ และสีฟ้าค่ะ สีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าโทนสว่างเหมือนกันค่ะ ส่วนขนาดนะคะ ถ้าเป็นพรมผืนใหญ่เนี่ย จะมีให้เลือกถึง 3 ขนาดนะคะ ก็คือกว้าง 1.70 เมตรเซน ยาว 2.30 เมตรนะคะ ขนาดกว้าง 2.50 เมตร ยาว 3.30 เมตรนะคะ และขนาดกว้าง 2.90 เมตรและยาว 4 เมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอาสนะพรมคอนคอร์ดกันต่อค่ะ ตัวอาสนะพรมคอนคอร์ดเนี่ยมี 3 ลายนะคะ ขนาดใหญ่ก็คือกว้าง 70 ยาว 70 เซนติเมตรนะคะ สีก็จะเป็นโทนสีแดงเข้มนะคะ จุดเด่นก็คือความหนา ลายทอด้วยความปาณีตนะคะ ลายหรูคุณภาพดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหนากันบ้างนะคะ ความหนาของตัวอาสนะพรมคอนคอร์ดเนี่ยหนาถึง 10 มิลเลยนะคะ เรียกว่าหนามากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังพรมกันบ้างนะคะ ด้านหลังพรมที่ทอเครื่องนะคะ ด้านหลังก็คือจะเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีตรายี่ห้อนะคะ คอนคอร์ด Make in Indonesia นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจจะซื้อพรมอาสนะคอนคอร์ดถวายวัดนะคะ ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากค่ะ เพราะว่าผืนใหญ่นะคะ ลายสวยเนื้อหนา นั่งสบายแน่นอนค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งให้ทางร้านเนี่ยส่งพรมอาสนะเนี่ยให้วัดได้โดยตรงเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะซื้อไปถวายวัดเองก็ได้ค่ะ หรือลูกค้าจะซื้อไว้นั่งปฏิบัติธรรมนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิทำวัดเย็น ที่ห้องพระที่บ้านหรือที่วัดก็ได้ค่ะ ถ้าจะทำสังฆทานนะคะ ทำบุญวันเกิด ขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญสะเดาะเคราะห์ พระป่ากฐิน ทำบุญเนื่องในโอกาสต่างๆ เหมาะมากค่ะ เราสามารถทำบุญด้วยพรมได้ทุกโอกาสค่ะ พรมเป็นสิ่งที่เหมาะสมสูงสุดในการทำบุญ ใช้งานได้หลากหลาย เราจะเจอพรมเกือบทุกงานพิธี ต้องมีพรมเป็นส่วนประกอบค่ะ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ร้าน RM Carpet โดยตรงเลยนะคะ เราจะใส่ข้อมูลติดต่อไว้ที่ท้ายคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ